จริงๆ YouTube น้อยลงแล้วค่ะงานร้องเพลงเยอะขึ้นค่ะ
อ๋อ
ก็ weight ค่ะตอนนี้ก็ป่วยอยู่ค่ะ
เสียงไหนจะการพักผ่อน
อากาศเปลี่ยนกับฝุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนแพ้ฝุ่นแบบเวลาอยู่ข้างนอกเจอควันรถนิดหน่อยก็จะป่วยง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามประคับประคองดูแลตัวเองกันไปค่ะ แล้วก็ใช้เสียงเฉพาะที่จำเป็น ใช้คำว่าที่จำเป็น ก็ดูแลกันไป ใช้ชีวิตกันไปค่ะ ใช้ชีวิตให้รอด ในทุกๆวันประมาณนั้นค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่ได้เหนื่อยค่ะ มีงานดีกว่าไม่มีค่ะ
อ่ะพี่ส้มหาอัปเดตหน่อยช่วงนี้
ครับ
หันไปทำ YouTube เยอะขึ้น
อ๋อจริงๆ YouTube น้อยลงแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันถึงน้อยลง
ทำไมมันถึงน้อยลงงานร้องเพลงเยอะขึ้นค่ะ ก็ weight ค่ะ ถ้าช่วงไหนงานร้องเพลงอาจจะแบบเป็นช่วง low season ก็ YouTube จะเยอะหน่อย ช่วงนี้ธันวาก็ high season ก็จะแบ่งเวลาไปร้องเพลงซะมากกว่าค่ะ แล้วก็คลิปก็อาจจะลงแบบน้อยลงจาก week ละ3 week ละ2ก็เหลือ week ละ1อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ตอนนี้คิวร้องเพลงเต็มไปถึงไหน
เต็มไปถึงไหนก็ไม่เชิงเต็มค่ะ เรียกว่าก็ยังรับเรื่อยๆค่ะ ยังจ้างได้อยู่เรื่อยๆค่ะ
เทศกาลยังว่างไหมคะ
เทศกาลยังว่างไหมต้องถามว่าเทศกาลไหนค่ะ แต่ถ้าธันวาก็
คริสต์มาสธันวาไอ้มกรา
อ๋อถ้าธันวาก็เต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้ว
ใช่ค่ะ
ปีหน้าว่างไหม
ว่างค่ะ ปีหน้าว่างค่ะ
จ้างได้
จ้างได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเพลงอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เพลงก็ออกเรื่อยๆค่ะ ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยอัลบั้มเต็มอัลบั้มที่ 2 ในชีวิตค่ะ ชื่ออัลบั้มว่า Sweet and Sour ค่ะ ในนั้นก็จะมีเพลงใหม่ทั้งหมด 10 เพลงนะคะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้แล้วในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
เป็น feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback ดีค่ะ แฟนๆชอบค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นอัลบั้มที่ 2 ในชีวิต แล้วก็เป็นอัลบั้มที่เราได้ลองทำแนวเพลงค่อนข้างหลากหลายค่ะ
เรารับงานเยอะแบบนี้เรากังวลเรื่องสุขภาพไหมคะไหนจะเรื่องเส้นเสียงไหนจะการพักผ่อน
ตอนนี้ก็ป่วยอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ป่วยอยู่ค่ะ ก็เจ็บคอนิดหน่อยด้วยความอากาศเปลี่ยนกับฝุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็เป็นคนแพ้ฝุ่นแบบเวลาอยู่ข้างนอกเจอควันรถนิดหน่อยก็จะป่วยง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามประคับประคองดูแลตัวเองกันไปค่ะ
แล้วเรามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงแบบไม่ให้ปวดแบบสามารถขึ้นไปร้องเพลงแบบโชว์บนเวทีได้แบบสบาย
ก็ใช้คำว่าต้องรู้แรงตัวเองค่ะว่าตัวเองไหวที่ตรงไหนแล้วก็ ในเวลาปกติก็จะเก็บเสียงค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบไม่สบายอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าไม่ค่อยพูดคุยกับใครจะเก็บเสียงไว้ใช้ตอนทำงานอะไรประมาณนั้นค่ะ
ๆก็คือต้องมีสมาธิเป็นของตัวเองเลย
ไม่เชิงมีสมาธิค่ะ แต่ใช้คำว่าก็ใช้เสียงที่เหลืออยู่ให้แบบคุ้มค่าที่สุดใช่เพราะว่าคุณหมอเขาก็ทุกครั้งที่เวลาไปหาคุณหมอก็ถ้าช่วงไหนป่วยเขาก็บอกเลยเก็บเสียง
ที่สุด
ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องคุยกับใครอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้เสียงเฉพาะที่จำเป็น ใช้คำว่าที่จำเป็นใช้คำนี้แล้วกันค่ะ
ป่วยครั้งนี้เราไปหาหมอไหม
ไปพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้คุณหมอไม่เข้า
อ๋อ แต่ก็คืออาการก็คือเริ่มแบบมันเริ่มหนักที่จะต้องไปหาคุณหมอแล้วใช่ไหม
อ๋อไม่ปกติถ้าเจ็บนิดเดียวส้มก็ไปหาหมอแล้วค่ะเพราะว่าเราทำงานเป็นนักร้องไงเราจะปล่อยให้มันเป็นเยอะไม่ได้มันจะกระทบงานอื่นๆเพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันกระทบน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าส้มเริ่มแบบเอ๊ะ
อ่า
แปลกๆก็จะไปหาหมอเลยค่ะกันไว้ก่อนค่ะ
อืมการไว้ดีกว่าแก้ทีหลัง
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนมากคุณหมอจะบอกว่าเราเป็นอะไรคะเกี่ยวกับเส้นเสียงอักเสบหรือว่าเป็นหวัด
ไม่ค่ะก็แพ้มลพิษเนี่ยแหละค่ะแพ้ฝุ่น
อ๋อเป็นภูมิแพ
ใช่เป็นภูมิแพ้แล้วก็พอเป็นภูมิแพ้เสร็จก็จะเป็นทอนซิลอักเสบมันก็เจอฝุ่นควันรถอะไรเงี้ยเจอแบบ
้
บางทีเจอบุหรี่ไปร้องเพลงตามร้านอะไรเงี้ยบางทีก็จะแบบว่าเจอแบบบุหรี่เจอพอร์ตเจออะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบถ้าเจอนิดเดียวก็แพ้พอแพ้อีกวันหนึ่งก็จะป่วยเลยอะไรเงี้ยค่ะ
มันเหมือนเราก็หลีกเลี่ยงบอกของแบบนี้ไม่ได
เลี่ยงไม่ได้ใช่มันเลี่ยงยากค่ะ
้ เหนื่อยไหมคะพี่ส้ม
เหนื่อยไหมเหรอคะไม่เหนื่อยค่ะ ก็ดูแลกันไปใช้ชีวิตกันไปค่ะใช้ชีวิตให้รอดในทุกๆวันประมาณนั้นค่ะ
อืม
ถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่ได้เหนื่อยค่ะมีงานดีกว่าไม่มีค่ะ
โอเคพี่ส้มอ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อยเรามีผลงานติดตามได้ช่องทางไหนบ้าง YouTube เราเพลงเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็สามารถติดตามผลงานของส้มได้ทางโซเชียลมีเดียชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะใช้ชื่อว่าส้มมารีนะคะ ZOMMARIE นะคะแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปค่ะว่าเพิ่งปล่อยอัลบั้มใหม่ไปนะคะชื่ออัลบั้มว่า Sweet and Sour ค่ะก็ยังไงฝากด้วยค่ะ